เอาล่ะยินดีต้อนรับทุกคน ชาว Dress To Impress และในวันนี้เราจะมาแต่งตัวธีม อาชีพในฝัน
โอ้
เอาตรงนะ ทุกคนที่มีอาชีพในฝันไหมแบบว่าอาชีพแบบไทยๆอ่ะ
มีอยู่แล
เอ้ยผมก็มีนะ
้ว
ก็มีที่อยากทำอยู่บ้างอะนะ
เริ่มแรกมาเราเปลี่ยนสีผิวก่อนดีกว่านะ ถ้าอาชีพไทยๆนี่ก็จะเป็นผิวแบบสีน้ำผึ้งนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคนไทยที่เขาจะเป็นตาสีแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงเนาะ
อ่า
นอกจากจะมีตาที่สวยงามแล้วเนี่ย ฉันก็ควรจะต้องมีแบบว่าใบหน้าที่ค่อนข้างจะตอบด้วยนะ ใบหน้าตอบ
ทำงานหนักไงไปหน้าตอบทำงานหนักนิดหน่อย
อ้าวใครถามอ่ะ <laughs> ใครถาม
ใช่ ฉันอยากได้แบบว่าบลัชดีๆ แล้วก็อยากจะได้แบบ โอ้ คนไทยนี่ควรจะมีอะไร มีกระไหม มีกระดีกว่า
มีนิดหน่อยเพราะว่าบ้านเราเมืองร้อน
เมื่อเราได้หน้าตามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราทำผมกันดีกว่า ผมทรงแบบไทยๆเนี่ยจะเป็นทรงแบบสีธรรมชาตินะ ออกแนวโทนดำๆนิดนึง ประมาณนี้อุ้ยสวย เดี๋ยวขอใส่โม่งแป๊บประเทศไทยมันเมืองร้อนอะเนาะ ต้องใส่โม่งนิดนึงฮึบแล้วก็มีหมวกด้วยครับ หมวกของฉันจะเป็นโทนสีเหลืองนะ ผสมสีแดงนิดๆอ่ะให้ถ่ายให้ถ่าย
เออใช่
อาชีพลูฟี่
โอ้โหเออ เป็นได้อยู่นะ เป็นลูฟี่ได้อยู่นะหมวกฟาง ยังไม่พอครับ เราต้องใช้เสื้อเชิ้ตนะฮะ เราจะเอาเฉพาะตัว top นะของฉันเนี่ย มันต้องเป็นลายแบบสกาชอาชีพของฉันกางเกงมันจะต้องเป็นกางเกงแบบขาสั้นนิดๆ แบบว่ามันบางทีมันร้อนไง
อ๋อเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เอ้ยเป็นแม่ค้าหรือเปล่า แม่ค้าผลไม้อะไรเงี้ยเหรอ
อาจจะแบบว่าเป็นยีนสั้นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ขอเป็นยีนเข้มๆหน่อย อ้าว ว้าว
หนูจะต้องใส่พระด้วยเพราะว่าหนูแบบอยู่บนท้องถนนตลอดไง
ของฉันอาจจะต้องมีกระเป๋านิดนึง เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าไว้สำหรับแบบใส่ของอะนะ
จะหมดเวลาแล้วค่ะ
กระเป๋าสีคล้ายๆกับสีเสื้อนะครับผม รู้สึกรองเท้าแตะมันจะบั๊กใช่ไหมงั้นฉันใส่เป็นรองเท้าส้นสูงละกันเบาๆ
คนแรก
เฮ้ย
เอาล่ะครับ เฮ้ย จุ๊บแจงมาในธีมอะไรครับเนี่ย
ช่วย present หน่อยครับ
คุณเห็นสักกระเบือในมือผมไหมครับนี่คือแม่ค้าขายส้มตำยา
โห
อื้อหือเอาไปสี
ฮู
มาเลิศเลิศเลิศ
่
อ่
เลิศโอ้โห
โอ้โห
แม่ค้าส้มตำ
า
โอ้
ตีลังกาด้วย
ตีลังกาด้วย
โหตีลังกา
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ไป4 คะแนนพอคนนี้ คนต่อไปครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
นินจาเหรอ
น้องปลางมาใน
น้องบอกไฟไหมน้อง
นินจา
ธีม พี่วินมอเตอร์ไซค์ครับผม
ใช่แล้วครับผมคือพี่วินมอเตอร์ไซค์
โอ้
ทำท่าแว้นหน่อยทำท่าแว้นหน่อย
โหอย่างกับนินจา
สวยครับสวย
นี่จะแว้นยังไงดีเนี่ย
เงี้ยเงี้ย
<chuckles>
<laughs> คนต่อมาครับ พี่ไม้มาในธีมอะไรครับเนี่ย
อินฟูท่านหนึ่งครับ
มาในธีมอินฟู
อินฟูท่านหนึ่ง
อ๋ออินฟูท่านหนึ่งนี่พี่ฟุกกะลอนหรือเปล่าครับเนี่ยนี่พี่ฟุกกะลอน
รู้เลยว่าพี่ฟุกกะล่อนแน่นอน
อินฟูท่านหนึ่งอะ
<laughs>
เฮ้ยได้อยู่ครับได้อยู่ครับคนนี้โอเคครับโอเคครับจึงเวอร์ และคนต่อไปนะครับ
อุ๊ย
ผมมาในธีมของ
อะไรอะ
คนขายโน้ตบุ๊ก
คนขายลอตเตอรี่นะครับผม
เฮ้ยเหมือนมาก
เอ้ยได้อยู่
โอ้ เหมือนอยู่นะ
ซื้อไหมครับซื้อไหมครับซื้อไหมครับซื้อไหมซื้อไหมนี่ซื้อวันนี้แถมฟรีท่าเตะครับควงพริ้ว
ได้เยอะ
ใหญ่มาก
ได้เยอะมาก
เหมือนอะ
โอ้โฮ
คนต่อไปครับพี่กิตมาในทีม
นักซ่อมท่อ
เชฟ
มาริโอเหรอ
จะแต่งนักซ่อมท่อนักมาริโอ
นักมาริโอ
อ๋อนักซ่อมท่อคนขุดท่อนะคะผม
อ๋อ
ท่าดีท่าดี
อาได้ถ้าได้อืม
ได้ครับคนนี้เบื่อนะครับคนนี้เบื่อนะครับ
อืมอืมอืม
<laughs>
เยอะเยอะ
และนี่ก็จบการโหวตนะครับใครจะได้ที่หนึ่
อืม
งในเกม Dress To Impress อาชีพนี้
เอาดิ
เฮ้ย
โคตรจึ้งอะ
ต้องบอกว่าคนขายลอตเตอรี่มันจึ้งจริงนะครับมันจึ้งจริงจึ้งมากจึ้งมากจึ้งจริง
มันจึ้งเหรอ
จิ้งเฉยอะ
และอาชีพในฝันอันต่อไปของฉันนะฉันจินตนาการไว้ว่าถ้าเกิดว่าอาชีพนี้เนี่ยฉันสามารถทำได้จริงๆนะฉันคงจะเก่งกาจน่าดูเลยล่ะ
อาชีพอะไรเหรอ
ขอไม่บอกแล้วกันแต่ขอบอกใบ้อย่างเดียวว่าอาชีพของฉันคืออาชีพชิว ชิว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 
ฮะ
อะ
นักไล่
ชิม
อะไร
จิ้งจก
เลยวะ
อะไรอะ
นักไล่จิ้งจกมืออาชีพ
หนูว่าต้องเป็นคนกำจัดแมลง
คนเข้าใจแมลงบ้าอะไร คือฉันอะไปเห็นในนี่มาไปเห็นในแบบ ในหนังอะไรอย่างเงี้ยทรงผมก็ประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วหลังจากนั้นเราต้องแบบว่าหน้ามันต้องแมนหน่อย มันต้องดูเครียดมันต้องดูเข้มมันต้องดูเหมือนแบบมีความจริงจังในเรื่องการทำงานนี้
คืออะไรอะมันต้องเป็นแบบหมอ
อืม
อะไรอย่างงี้แน่เลยอะ
โอ้
หมอหรือว่าแบบทำอะไรที่มันเครียด
พยาบาลจิตแพทย์
ๆอะเออ
อะไรนี่อะไรแอน <coughs> ทำผมเหรอ เอาละฮะมาเริ่มการใส่ชุดกันดีกว่านะซึ่งชุดของฉันเนี่ยจะเป็นชุดแบบเรียบง่ายนะครับผม
ชุดหนูก็เรียบง่ายแต่เวลามันก็ไปเร็วอยู่นะวันเนี้ย
เวลามันกระชั้นอยู่ครับ
จริง ฉันว่าเวลามันไปเร็วเกินแล้วเราจะปรับแต่งบริเวณผ้าคาดของฉันให้มันเป็นแบบโทนสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงและหลังจากนั้นเราจะต้องมี prop ด้วยเพราะ prop นี่สำคัญมากนะครับ
ผู้ช่วยทางจิตวิญญาณของหนู
หาผู้ช่วยทางจิตวิญญาณด้วยเหรอ
ได้อยู่
นมัสการครับ
ก็ต้องรีบแต่งแหละ
<laughs>
เฮ้ยฉันเห็นอะไรผ่านมาแบบ
<laughs>
เฮ้ย มันแปลกๆนะ
<chuckles>
อุ้ย อุ้ย
<chuckles>
ภาพที่มีกลิ่น
อะไรกันน่ะ
เฮ้ยอะไร รู้เลยเหรอ?
เอาล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเหมือนเป็นภาพที่มีกลิ่น
<chuckles>
มันมีแต่คนประหลาดประหลาดทั้งนั้นเลยว่ะ เฮ้ยอะไรล่ะ
เอาอาชีพที่คิดว่า ถ้าได้เป็นสักครั้งอาจจะสนุกก็ได้ไง
เอาล่ะครับและแล้วเวลาก็หมดลงนะฮะ
โอ้โฮ อะไรเนี่ย
คนแรกนะครับที่เดินแบบในอาชีพในฝันเขาคือ
คนดูดซ่วมจ้า
เดี๋ยวก่อน ดูดซ่วม
ว่าแล้วเชียวภาพที่มีกลิ่นได้อยู
ดูดซ่วมยังไงให้เลอะหน้าข่นาดนี้ครับไม่ใช่
ทำไมมันเลอะขนาดนี้อะพี่
เออ
มันเปลอะนิด
แจง
เลอะ
หน่อยเอา
ส้วมแตกแน่นอน
มาก
เปลอะนิดหน่อย
อ่ะ
ใช้ปากดูดเหรอครับ?
คล้ายๆใช้ปากดูดอยู่
กินง่ายๆ
คนต่อไปโอ้ย
อันนี้
รู้
<laughs>
คือ
เลย
ผู้นำทางจิตวิญญาณ
โอ้โฮ
ผู้ที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งมากขึ้น
โอ้ มีท่าคือท่านพี่ นี่มันท่านพี่กับน้องหญิงนี่น้องหญิงท่านพี่
โอ้ เหมือนด้วย
อ๋อ
เฮ้ยโอเค อาชีพในฝันของไปอย่าเป็นแล้วพี่ไม้
อะไรอ่ะ
นี่อะไรอะ
นี่คืออะไรครับเนี่ย
พนักงานส่งของครับยุค90
โอ
คุณยายอยู่ไหนเนี่ย
หนู้น้อยหมวกแดงเหรอ หนูน้อยหมวกแดงเหรอถือมีดทำไมอะ
หนูน้อยบวกแดงอยากเป็นหนูน้อยบวกแดงเหรอครับ
มาส่งของ
อ๋อหนูน้อยหมวก
เออ
โอ้ได้คนนี้โอเค
แดง
ถ้า ชอบไปบรึ้น
ต่อไป
คนต่อไปครับ
อุ๊ย
อุ้ย
หมอผี
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อามานาปัจชเยอปติเถเถนาอปัจชยาอปติเถเถคืออปติโถอปติคืดคืดคืด
<laughs>
ปึ้
ท่า
ง
เอาว่ะเอาว่ะ
เยอะว่ะ
ท่าเยอะ ท่าเยอะ
ปึ้ง
ท่าเขา
ท่าเยอะ
ปึ้งปึ้ง
เยอะ
เฮ้ยพี่หมา
ไม่ให้คะแนนชุดนะให้คะแนนลีลาลีลาเยอะ <laughs> อันนี้ใคร
นมัสการครับหลวงพี่นมัสการครับ
อา ไม่สามารถกดท่าได้นะ
เอออันนี้ใคร
ถ้าเกิดใส่ชุดนี้มานะ
อันนี้คืออาชีพในฝันจริงๆเหรอ
สำรวมนะ อา ถ้าในฝันถ้าเกิดแก่ไปแบบว่า
กดท่าได้พี่กิตกดท่าเลย
อ๋ออาจจะเป็นแบบในทางธรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริง
หลวงพี่สำรวมหน่อยครับ
จริง
หลวงพี่สำรวมนิดนึง
โอ้หลวงพี่ผมให้เลย
และ
<laughs> ขอท่าขอท่า
แล้ว
ขอท่าหน่อย
อาชีพในฝันที่เด็ดที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากหลวงพี่อีวา
ยาฮู
โอ้หลวงพี่ครับ
เอ อใช้ได้ใช้ได
จึง
้
หลวงพี่สำรวมหน่อย หลวงพี่ ไล่ผี ผีเข้าแน่นอนไล่ผีแป๊บ
จึ้ง
หลวงพี่
ไล่ผี
หลวงพี่คะ
หลวงพี่
หลวงพี่ไล่ผี
<laughs>
เดี๋ยวหนูจะช่วยเอง
หลวงพี่
หลวงพี่
สำรวม
หลวงพี่หมุน
โอ้ my god
นี่รวมอะไรไว้อะ
ไม่บางทีเนี่ยเขาบอกว่าพระเนี่ยเขามีหลายนิกายใช่ไหมมีหลาย
อ่า
อา
นิกายมีหลายแบบว่า หลายอย่างอ่ะ
อ๋อ นี่นิกายอะไรนิกายอะไร
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยอัน เอาล่ะทุกคนและเพื่อนๆคิดว่าธีมไหนใน Dress to Impress นะคะที่ทุกคนชอบมากที่สุดครับอาชีพในฝันนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าและธีมหน้าจะเป็นอะไรคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยเผื่อพวกเราเอาไปเล่นนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอ
เดี๋ยวน้องสนใจ
เย
เอ
ชอบ
เอ
เออ
้